ขอบคุณไบน็อกนะครับสำหรับในช่วงแรกวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องของ กีฬาพูลนะครับซึ่งเป็นกีฬาหนึ่งในแขนงของ Q Sport ครับซึ่งจะมีการแข่งทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกีฬาสนุกเกอร์บิลเลียดพูลนะครับแล้วก็เรื่องของแครัมบอลนะครับสำหรับในปีนี้นะครับซึ่งที่ผ่านมาในช่วงสุดสัปดาห์ต้องบอกว่า นักกีฬาพูลของเรานะครับซึ่งหันเหจากการ เป็นแชมป์สนุกเกอร์หญิงนะครับไปเล่นพูลนะครับไปโลดแล่นใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะครับเพื่อทำการแข่งขันพูล เอกบอลหรือพูลแปดลูกนะครับซึ่งเป็นเกมการแข่งขันใหม่และที่สำคัญเพิ่งคว้าแชมป์โลกในรายการเวิลด์มานะครับแล้วก็คว้าแชมป์ยุโรปนะครับมาด้วยเช่นกันครับซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันครับในเกมการแข่งขันฟุตเอ่อพูลนะครับ European Heyball Open นะครับที่แข่งกันที่สโลวาเนียนะครับโดยเฉพาะทาง แอมร้อยคูหรือวรัชนันท์ สุภกิจธเนศนะครับซึ่งเป็น
ใช่ครับ
นักกีฬานะครับของไทยเราที่ หันเหจากการที่เป็นนักกีฬาสนุกเกอร์แชมป์โลกในปี
อ่า
สองพันสิบแปด
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เป็นรองแชมป์นะครับในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับก็ทำการแข่งขันกับคนนี้นะครับก็คือทางชิตติงคิวนะครับนักกีฬาจากจีนก็ถือว่าฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดานะครับ
อืม อ่าฮ่าฮ่า
ซึ่งการแข่งขันในรอบแรกนัดแรกเนี่ยนะครับทาง แอมร้อยคูหรือวรัชนันเนี่ยนะครับก็สามารถเอาชนะทางวิกตอเรียนากอน่านักกีฬาจากยูเครนมาได้หกต่อสาม
โอ้โหครับ
นะครับ หลังจากนั้นในนัดที่สองนะครับก็เจอกับทางซาร่าโรชานะครับ
อืม
นักกีฬาพูลจากโปรตุเกสก็ชนะไปหกต่อห้า นัดที่สามก็เจอกันอีกรอบหนึ่งเรียกรอบแก้ตัว
อ่ะ
นะครับเมื่อรอบแก้ตัวปุ๊บ ตอนนี้ครับทางแอมก็สั่งสอนเลยจากนัดแรกชนะหกต่อห้าตอนนี้ชนะหกต่อศูนย์
โอ้โหขาดขาดลอยมาก
นะครับชนะซาร่านะครับ โรซ่าจากโปรตุเกสมาหกต่อศูนย์เข้ามาถึงนะครับในรอบแปดนะครับไปเจอกับทาง แอนนากาดิซิกนะครับนักกีฬาเจ้าภาพสโลวาเนีย
อ่ะครับ
นะครับซึ่งเกมการแข่งขันในนัดนี้ก็ทางรัฐนันก็ชนะไปหกต่อสี่ครับก่อนที่การแข่งขันในรอบรองชนะเลิศจะเข้าไปเจอกับนักกีฬาจากฝรั่งเศสก็คืออลิเซ่กรินนะครับก็ปรากฏว่าทางแอมร้อยคูหรือวัฒนันนะครับสุภกิจธเนศเนี่ยก็ชนะไปหกต่อศูนย์
ครับ โอ้โหขาดลอย
เข้าไปชิงชนะเลิศกับคนนี้พี่ดำนะครับซิติงคิวคนนี้เขาบอกว่าสุดยอดของมือจีน
อืม
นะครับและโดยเฉพาะการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ย ทางเจ้าภาพ ทาง สโลวาเนียเนี่ยให้สิทธิ์แต่ละชาติส่งนักกีฬาได้แค่คนเดียว
โอ้โหโหดมากต้องเก่งจริงๆถึงจะเข้ามาจริงได้
นะครับซึ่ง ใช่ซึ่งประเทศไทยเราก็ส่งคนนี้แหละนะครับ
ใช่
แอมร้อยคูวรัตนันท์สุภกิจเนตรนะครับซึ่งไปล่อนแล่นอยู่ที่ประเทศจีน สี่ถึงห้า เดือนนะครับก็สามารถเข้าถึงรอบชิงได้คู่นี้ครับกว่าจะชนะกันพี่ดำ
ดีกา
ตัดสินกันด้วย เกมที่สิบเอ็ด
ใช่ดีกาเลยครับ
นะครับ เพราะว่าเสมอกันห้าต่อห้าครับและเป็นสุดท้ายนะครับทางแอมร้อยคูครับเอาชนะทางซิตึงควินครับนักกีฬาจากจีนคนนี้ไปนะครับหกต่อห้าทำให้คว้าแชมป์นะครับแรกในชีวิตและเป็นการแข่งขัน
ใช่ครับ อืม
ในระดับยูโรเปียนครั้งแรก
โอ้
นะครับพร้อมกับรับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐ
ก็เท่าไหร่สามแสนโอ้โห
สามแสนสามหมื่นบาท นะครับ
ก็ยังโอเคสามแสน
ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมอ่ะ
ครับ
ซึ่งเมื่อนักกีฬาเราได้แชมป์เดี๋ยวเราไปฟัง นะครับเพลงชาติไทยเราไปกระหึ่มแดนยุโรปกันครับ
ครับ
นะครับ นะครับก็นั่นก็คือผลงานแชมป์แรกนะ
ใช่ครับมีอีกแชมป์หนึ่งอืม
ต่อจากแชมป์แรก นะครับในยูโรเปียนก็มาแข่งแข่งขันในรายการ World ต่อแข่งที่เดิม
โอ้โหใช่ครับสโลเวเนีย
นะครับที่ สโลวาเนียเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งเป็นการแข่งขันในรายการ World Championship
ครับ
นะครับ ซึ่งรายการนี้เนี่ยนะครับในรอบชิงชนะเลิศก็ปรากฏว่าทางแอมร้อยคูเนี่ยหรือทางวรัตนันท์สุภกิจธเนศเนี่ยนักสอยคิวสาวของเราเนี่ยหลังจากที่คว้าแชมป์ ในรายการยูโรเปียนได้ก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะ เข้ามาเจอกับทางไดอาน่า โดยาเอวา
อืม
นะครับที่กำลังแทงอยู่คนเนี้ยนักกีฬานักกีฬาสาวจากเบลเยียมนะครับ ซึ่งนะครับก็ปรากฏว่านะครับนี่ครับเมื่อทางไม่ลงก็เสร็จนักกีฬาไทยเลยครับ ซึ่งแอมระคูหลังจากที่นะ ใจเขิมไหมได้แชมป์แรกพี่ดำนึกออกปะ
โอ้โหได้แชมป์แรกแล้วทุกอย่างมาหมดมาพร้อมกัน
อืมนะครับเมื่อเป็นแบบนั้นนะครับก็เลยทำให้เกมนี้เนี่ยในรอบชิงชนะเลิศ ไม่เหมือนกับเกมนัดแรกที่
ไม่กดดันแล้วกดดันน้อยแล้ว
หกห้า แต่ครั้งนี้เนี่ย
ใช่
แอมเอาชนะทางไดอาน่าไปถึง หกต่อหนึ่ง
แล็ก
นะครับแร็กก็คว้าเงินรางวัลพร้อมกับคว้าแชมป์โลก
เท่าไหร่นะเงินรางวัล
เงินรางวัลไม่มากนะครับ ประมาณ สามหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ
บอบอ
หนึ่ง ล้านกว่าบาท
ไม่มากเลยครับ
นะ ก็ถือว่าเป็นผลงานในช่วงสุดสัปดาห์เพียงระยะเวลาสั้นๆหนึ่งสัปดาห์
ใช่ครับ
ทาง
แชมป์
วรัตนันท์สุภกิจเนตรก็สามารถคว้าเงินรางวัลได้นะครับ สี่หมื่นสามพัน เหรียญสหรัฐ
โอ้โห
ทั้งสองรายการรวมแล้วเป็นเงิน หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท
ใช่ครับ
ผมจะบอกเลยนะว่าการที่ทางแอมเนี่ยไปเปิดโลกใหม่ให้กับ วงการ สนุกเกอร์ผู้หญิงเอาง่ายๆดีกว่าของไทยเราเนี่ยมีทั้งแบบแชมป์โลกแชมป์โลกไม่ว่ามิ้งไม่ว่าจะเป็นใบพัดไม่ว่าจะเป็นทางน้องพลอยไม่ว่าจะเป็นไมค์
อ่า ใบพัดอ่า อ่า ใช่
ไม่แน่อนาคตอาจจะต้องไปแบบนั้น
เป็นไปได้ใช่
นะครับเพราะว่าเงินรางวัลมันเยอะมาก
โอ้โหเยอะกว่าในไทยเยอะมาก
แต่ที่สำคัญที่สำคัญมันคืออะไรครับมันคือว่า กำหนดการแข่งขันของแต่ละชนิดเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นยูโรเปียน ก็กำหนดแค่แค่หนึ่งคนแสดงว่านักกีฬาของไทยเราเนี่ย
ใช่
จะไปเล่นนี้ก็ต้องคัดกันไง
ถูก
เพื่อหาแชมป์ไปเล่นต่อไปในอนาคตอันนี้คือโจทย์ของทางสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยคุณสุนทรจารุมน
อ่าว่าจะส่งใครยังไงแล้วจะมาคัดกันยังไง
ถูกไหม ถูกป่ะเพราะว่าถ้า ถ้ามันเดินทางไปแข่งขันแบบนั้นเนี่ยแล้วก็มีนักกีฬาหลายคนแล้วก็เชื่อว่า เราคงจะต้องมีการจัดเอ็กบอลนี่แหละเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ
ในอนาคตใช่ไหม
ใช่นะครับแล้วก็ ที่สำคัญวันนี้
เดินทางกลับมาแล้ว
วันนี้นะนักกีฬาไทยของเรานะครับแอมนะครับก็เดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิ
ใช่ครับ
ในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเครื่องลงนะครับ
ครับ ครับ
โดยมีท่านคุณสุนทรจารุมน
อ่านี่ไง
พี่ดำนะนี่คุณสุนทรจารุมนนะครับนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยคุณเอกสิทธิ์
ครับ
คุณานันทกุล อุปนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดและคุณอภิวิทย์สินสุวรรณเมธีกรรมการบริหารหรือประธานผู้ตัดสิน
ใช่ครับ
นะครับไปร่วมต้อนรับนะครับแอมนครปฐมนะครับวัดลันทนัทสุภกิจเนตรนักสอยคิวสาวที่คว้าแชมป์รายการพูลเฮบอล
ครับ
ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศสโลวาเนียมาครองได้นะครับโดยท่านคุณสุนทรว่ายังไง
คุณสุนทรวันนี้ก็จะบอกว่า ดีใจขอแสดงความยินดีกับแอมที่คว้าทั้งแชมป์ยุโรปแล้วก็แชมป์โลกให้คนไทยได้นับเป็นครั้งแรกที่ส่งนักกีฬาไปแข่งขันในนามทีมชาติไทยแล้วก็สร้างความสำเร็จสร้างชื่อเสียงกลับมา ในการได้พูลเฮบอลเป็นชนิดกีฬาใหม่ที่ผสมสนุกเกอร์กับพูลเข้าด้วยกัน ปัจจุบันเนี่ย ได้รับความนิยมไปทั่วโลกเพราะเงินรางวัลสูงและขยายไปกว้าง ในหลายประเทศโดยเฉพาะที่จีนนั้นล่าสุดก็ได้ติดต่อมาทางสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะให้จัดการแข่งขัน ทางคุณสุนทรก็บอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องดูก่อนว่าจัดแล้วยิ่งใหญ่มากน้อยแค่ไหน
ครับ
สำหรับรายการต่อไปของแอมเนี่ยต้นเดือนตุลาคมก็จะเดินทางไปแข่งขันรายการแชมป์ชนแชมป์ที่ประเทศออสเตรเลียแล้วก็ชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศกาตาร์
อ่า ครับ อ่ะนะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจมากอ่ะนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามีเสียงสัมภาษณ์ครับของทั้งคู่นะครับอ่ะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
ใช่ครับ ครับ
ยินดีกับแอมนครปฐมหรือแอมร้อยคูนะครับที่ได้ไปคว้าแชมป์เอ่อ Women Heyball European Open แล้วก็ได้เอ่อ
เปิดเปิดเสียงให้พี่ฟังหน่อย
Women Heyball World Championship สองรายการติดๆกันเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเอ่อนักกีฬาทีมชาติที่ของทางสมาคมส่งไปได้ประเทศละหนึ่งคนแล้วก็เป็นการส่งครั้งแรกแล้วก็ได้สองแชมป์มาทำให้ทางยุโรปและก็ทางเอ่อ World Snooker นี่เนี่ยเขาทึ่งมากที่ของเรานี้เนี่ยไปแข่งครั้งแรกได้สองแชมป์มาเลยนะครับ
พูดถึง
เฮบอลนี่นะครับเป็นการผสมผสานระหว่างพูลกับสนุกเกอร์นะครับก็ใช้คล้ายๆลูกพูลนะครับในการแข่งขันแต่ใช้โต๊ะโต๊ะสนุกเกอร์ขนาดเก้าฟุตในการแข่งขันเป็นเกมกีฬาที่เร้าใจสนุกสนานแล้วก็เป็นที่นิยม มากที่สุดในประเทศจีนแล้วก็ตอนนี้กำลังแพร่หลายไปทั้งอเมริกาทั้งยุโรป คนเล่นกันมากในปีหนึ่งมีการแข่งขันถึงยี่สิบกว่ารายการนะครับแล้วก็เงินรางวัลสูงมากนะครับ
ในเมืองไทยมีโอกาส
ไทยก็ในอนาคตต้องแข่งแน่นอนเพราะว่าผมได้เจรจากับทางเฮบอลแล้วก็ ดับเบิลยู พี บี เอส เอ แล้วก็ทั้ง เอ ซี บี เอส แล้วว่าจะมีการแข่งขันในประเทศไทยแต่ตอนนี้นี้เนี่ยเขาให้รายการเล็กมาผมเลยเอ่อบอกทางเจ้าภาพบอกว่าถ้าเราจัดทั้งทีเนี่ยรายการต้องใหญ่เพราะรายการเล็กเนี่ยเงินรางวัลเท่ากับ ranking ของเราเท่านั้นเองเราบอกเขาว่าถ้าเกิดในการแข่งขันเอ่อต้องถือว่าเป็นรายการระดับโลกต้องใหญ่เงินรางวัลต้องสูงครับ
อนาคต
โค้ชนี่เอ่อทางเอ่อเฮบอหรือ Chinese Eight Ball นะครับเขาก็ได้เชิญทางประเทศไทยไว้เรียบร้อยแล้วแต่เขาให้ประเทศละหนึ่งคนนะครับแต่ในเดือนหน้านี้นี่เนี่ยทางแอมเอ่อจะต้องไปแข่งที่ออสเตรเลียมันเป็น Champ of Champ ออสเตรเลียโอชิเนียแล้วก็อีกรายการหนึ่งคือแชมป์เอเชียแข่งที่กาตาร์ เอ่อออสเตรเลียนี่แข่งต้นเดือน สามถึงสิบ สามถึงเจ็ด หรือไงนี่เนี่ยส่วนเอ่อกาตาร์นี่แข่ง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก นะครับก็คงจะมีแอมแล้วก็ส่วนนักกีฬาผู้ชาย จะต้องคัดอีกทีหนึ่งว่าคนไหนที่เก่งที่สุดในประเทศไทยถึงจะส่งไปได้ครับ
สนุกเกอร์โอซาสมุยครับถูกไหมครับ
เหนื่อยค่ะ เพราะว่าหนูไปเก็บตัวฝึกซ้อมคนเดียวอยู่ที่ประเทศจีนเนี่ยประมาณหกเดือน ซึ่งตอนเราไปแรกๆเนี่ยแพ้อย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนเราไปเริ่มต้นใหม่ เราย้ายมาจากสนุกเกอร์ใช่ไหมคะ มัน มันไม่ได้เหมือนสนุกเกอร์เลยเรื่องวิธีคิดอะค่ะ ก็คือเราก็ต้องไปเก็บสะสมประสบการณ์จากที่ประเทศจีน ไปอยู่เมืองต้นความรู้เขาอะค่ะ ประมาณหกเดือนไปสู้อยู่ที่นั่นค่ะ
แล้วไปแข่งชิงแชมป์
ก็มีคิดค่ะว่าอย่างน้อยนะคะ ต้องเข้ารอบ semi-final เพราะว่าเอ่อหลายชาติเนี่ยทางยุโรปอะเขาก็เก่ง แล้วประเทศจีนเขาก็มาด้วยคือ เอาง่ายๆคือคนเก่งอะเยอะมากไม่ไม่ง่ายค่ะ ที่จะได้แชมป์
แล้วได้แชมป์แรกมาตอนแรก
แชมป์แรกก็ดีใจนะคะ แต่ว่ามันมันก็ยังไม่สุด เพราะว่าคือเหมือนมันยังไม่จบอะค่ะ มันยังมีอีกรายการหนึ่ง
และแชมป์โลกสุดๆของเรา
ค่ะแต่ว่า หนูก็ยังอยากได้อีก เพราะว่ามันมันยังมีรายการแข่งอีกค่ะ ก็คือเหมือนเราดีใจแค่ประมาณห้าหกวัน แล้วเราก็ต้องไป ลุยใหม่ค่ะ
พูดถึง ปีนี้
คือหนูหนูมองเนี่ยไปทีละแมตช์ มองวัน by วันค่ะ มองไปทีละแมตช์ก็คือตั้งใจทำในปัจจุบันของเราเนี่ยให้มันดีที่สุดค่ะ
เตรียมตัวยังไง
เออหนูว่า ไม่ไม่แน่ใจนะคะว่ามีรายชื่อใครบ้าง แต่หลักๆ แล้วหนูต้องโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักค่ะ
สุดท้ายแล้วอยาก
ก็ อยากขอบคุณสมาคมนะคะที่ สนับสนุนให้หนูได้ไปแข่งขันนะคะแล้วก็ขอบคุณ ทางสปอนเซอร์ที่ สนับสนุนหนูให้ไปอยู่ที่เมืองจีนได้เก็บตัวฝึกซ้อมจนมาถึงวันนี้ค่ะ ก็เริ่มขอบคุณนี้ก็เหมือนไม่ได้เล่นสนุกเกอร์แล้วค่ะ หนูก็เล่นแต่เฮบอลอย่างเดียวค่ะ
นะครับก็ต้องบอกว่านะครับนี่คือผลงานของนักกีฬาสาวชายลาวครับในช่วงระยะเวลาเพียงแค่สัปดาห์หนึ่งคว้าทั้งแชมป์ยูโร
แล้วก็แชมป์โลก
นะครับแล้วก็แชมป์โลกมาครองได้ครับก็ขอแสดงความยินดีกับทางแอมนครปฐมครับวรัญชนัทสุภกิจธเนศด้วยนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะนี่สำหรับในช่วงแรกของ Sport Tonight ในค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ